ตามหลังมาเตวิทยิงเปิดใส่แล้วให้วัวมาตรงนี้แล้วพงษ์ครับนัดเดียวใส่ตรงนี้เปิดสวยเดียวเอาขึ้นมาก่อนเอเดียน้องดาวมาโดยสายฟ้าขึ้นนำนี่นัทพงศ์ยังยิงอยู่แล้วด้านหน้ามีค้ำหน้าสายฟ้าค้ำให้ตรงนี้ที่น็อกดาวไปเหลือดุยบินเกิดชราวุธแล้วเป็นสายฟ้ายังคงยิงเปิดเข้ามาเพิ่มเติมและปิดก็ได้ตรงนี้เตวิทกับสายฟ้าเอาไปเกมแรกจากไทยแลนด์ทีม2คว้าบูย่า
นะครับเดี๋ยวจะการไม่ได้วัดติดอยู่ข้างในเจรศักดิ์ได้อยู่ข้างนอกรัชตะก็ไม่น่าไหวเจรศักดิ์ต้องดีดหนีแบบไม่มีทางเลือกโดนมือที่3เร็วเกินไปเราไม่จบด้วยครับแอบเกินความสามารถคนเยือนไปหน่อยครับกลายเป็นว่าวันนี้ไทยแลนด์1ไม่มีสายฟ้าบูย่าเลย
โอ้โห โอ้โห ใช่เพราะว่าโดนมือที่3เข้าช้อนหลัง
คอยรัดเนี่ยจะได้กี่คะแนน
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่สนามแข่งขันกีฬา e-sport ครับของมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทย
ซึ่งวันนี้นะคะในรอบนี้เป็นการแข่งขัน Free Fire Gold Medal Stage ชิงทองนั่นเองค่ะ
ยิงตอนไหน ยิงตอนนี้ไม่โดนโดนตัวเองมาริวันน้องเอซีไปแล้วเข้าไปไถใส่เลยอาสวานนะเอาเอซิก้าโดนตัวเองแต่ว่าเพื่อนยังกลับมาชุบทันครับ
ด้านล่างแน่นอน 100%ผมอ่านมาผมเรียนมาแล้วตรงนี้พุ่งเข้าไปก่อนตกน้ำตายไปหนึ่งมาริวัฒน์จัดเข้าให้ครับคนสุดท้ายอยู่ด้านหน้าไม่รอช้าปิดงานและคว้าบูย่าได้จากไทยแลนด์1ครับ